กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการของไฟมาแจ้งพี่แจ้งน้องเหมือนเช่นเคยครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหัวช้างนะครับตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟรีทุกที่ยืนนะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งหนุ่มล่าสีนะครับบั้งที่สองไส้ทองนะครับบั้งที่สามเขยสุวรรณนะครับบั้งที่สี่สุริยาเหินหาวนะครับบู๊ยสุริยาเหินหาวนะครับผมเคยได้ยินบ่น้อนะครับบั้งที่หกอรุณีค้าเหล็กนะครับผมบั้งที่เจ็ดพิลาบขาวนะครับผมบั้งที่แปดน้องปกป้องครับบั้งที่เก้าแอดเทวดาหนึ่งนะครับบั้งที่สิบไผ่สีทองครับสิบสองสับสุวรรณ สิบสามสอราชวงศ์สิบสี่สอแท็กเตอร์สิบห้าเอาสิบสามสอแท็กเตอร์สิบสี่สอตาพันเปอร์เซ็นต์สิบห้าแอดเทวดาสองครับผมอ่าสิบหก หนุ่มกทมอาวเทียนนะครับผมตุลาการโดยไอแกแดเมืองมหานะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผมมืออื่นลุงหลอดมีรายการแล้วนะครับสามบังเอ้ยสามหมู่บ้านแล้วนะครับผม นะนี่บ้านหัวสร้างนะครับไก่มองได้ไปมองหันนะครับผู้ใดเป็น FC พ่อแดกับไปหาพ่อแดนะครับผมส่วนติ๊กสีแดงจึงคืงนี่ ผาดบ่ได้นะครับเป็นมัดเดาทางสูงของลุงหลอด FC นะครับผมเบาแห้งบ่ได้ราคามันสูงนะครับ <laughs> อ่ะมัดเดาลุงหลอดบอกไว้ก่อนเลยนะครับบ่ได้ เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับผมเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมอ่ะบังที่หนึ่งปุยเมฆนะครับผมปุยเมฆเป็นบั้งไฟที่เก่งนะครับมื้อนี้ก็ผ่านนะครับผมอ่าไผ่สีทองก็เป็นบั้งไฟเก่งนะครับผมบังอีกบังหนึ่งก็ซับสุวรรณครับเป็นบั้งไฟเก่งนะครับซับสุวรรณ สอหลักลับสอพรพิมลนี่เว้ย เป็นบั้งไฟในเครือเดียวกันนี่เก่งคักนะครับผมอ่ะแล้วก็สอราชวงศ์นะครับก็เก่งนะครับมื้อนี้ออกลมก็ยัง ได้ สามร้อยแปดสิบผมบ่ได้กินง่ายๆเลยนะครับผมติดต่ำๆก็ยังบ่ลงนะครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับแล้วก็ซอแท็กเตอร์นะครับมื้อนี้ซอแท็กเตอร์นี่อ่าล่มล่ำไหลไปเลยนะครับแพ้ขาดแพ้นอกเลยนะครับแต่ว่าลุงหลอดว่ามืออื่นน่าจะดีกว่าวันนี้นะจ๊ะสมาชิกนะครับอีกบางหนึ่งตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับตาพันเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไฟเก่งนะครับมื้อนี้ลุงหลอด อ่าเห็นเพิ่นแบกเข้าฐานลุงหลอดกลับก่อนก็น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับเพราะว่ามันตีเส้นขึ้นบังถัดมานั่นได้สี่ร้อยกว่าเลยนะครับเกือบห้าร้อยพุ่นนะ แล้วก็อาวเทียนนะครับหนุ่มกทมนะครับ เป็นบั้งไฟเก่งนะครับ ลุงหลอดติ๊กให้มัดเดาเจ็ดมัดเลยนะครับ มื้ออื่นผู้ใดไปบ้านหัวช้างก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม ส่วนแอดเทวดาสองบั้งก็ไปเชียร์ใกล้ชิดนะครับ ไปเบิ่งเอาละกันนะครับ เพราะราคาสูงเหลือเกินนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ